หลับ
เอออันไหนมองไปแล้วมันดูลาย
พี่แอน
อืมอันนี้อันหนึ่ง
ลายนั่นแหละแล้วก็จับสลับแค่นั้นแหละ เดี๋ยวคนที่มาเห็นก็บอกโอ้ทำไมไม่ทำให้มันสีเดียวกันสวย
นี่ปุ๊เบอร์หนึ่งอยู่นี่นี่ปุ๊นี่ข้างหลังก็มีนี่ เลขหนึ่งนี่ อันนี้เลขห้า สลับเลขห้า อ่ะเลขห้ามันมีแต่สีนี้เนี่ย เสือ เลขห้ามันมีแต่สีนี้นะ มันไม่ได้เสือ
ๆนี่ไงเราเพิ่งทำไปสีขาวล้วนนั่นไง
ไหน
นั่นไง นั่นไงที่พิงอยู่อันแรกนั่นนะ
เหรอ เออแล้วมันอยู่ไหนอีกอะ
นั่นไงที่กองอยู่เต็มพื้นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่
คนละไซส์
ไม่เสือสี สีมันไม่มีเด็ดมันไม่มีอ่ะ
อ๋อเพราะตัดทีหลังใช่ไหม
ใช่
เพราะเบอร์ห้าตัดทีหลังก็เลยได้แต่สีเดียว
เสือมัน มันคงไม่ได้อ่ะมันคงสลับไม่ได้แล้วแหละ
อืม ก็ตามตามเวรตามกรรม ทำไงได้
ตามเป็นตามกัน
เนาะ
ไป
มันเปื้อนอะไรวะ
เปื้อนดินนี่แหละ อืมโอ้ย อ่ะ เออเนาะ
มันเปื้อนอะไรอ่ะ
อะไรยิ่งเช็ด
เช็ดแล้วก็หาไม่หายนะ
เออ
เมื่อกี้เช็ดตั้งแปดสิบรอบนะ
โอ้โห
อืม
อันแรกนะเช็ดไปแปดสิบรอบแล้วก็ไม่หายเปื้อน
เช็ดแปดสิบโลแล้ว
ไม่รู้มันเปื้อนอะไร
เอ้า เช็ดแล้วก็ค่อยเช็ด กดเข้า
ดัน ดัน ดัน
เดี๋ยวเอาหัวเข่าดันทางนึงทางนึงก็ทำบีบข้างนึง
รั้ว ลานองค์ปู่
เดี๋ยว
ดี ไอ วาย
นี่นะ
อืม
อืม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีคนนี่แหละถึงบอกว่าต้องมีคนจับตรงนี้ดันแล้วก็ต้องมีคนดันตรงนี้ไง เนี่ย อืม
มันต้องดันตรงนี้ด้วยเห็นไหม
อืม มันต้องช่วยกันมันไม่สองคนมัน
ไอเดียป้าแตน
อ่ะโอเคได้แล้ว
ทดลองประกอบแล้วเป็นแบบนี้
ตึงเลย
เข้าจมูกเลยปุ๊
เอาลงมาข้างล่างทีนี้จับข้างล่าง
อือหือปุ๊มันเข้าจมูกเลยเมื่อกี้
เมื่ออื่นจะได้ กินยาพารา ข้างบน
อืม
อืม
อืมโอ้มันเข้านี่
อืม บีบข้างหน้าหน่อย
อืม
บีบข้างหน้าหน่อย
อืม
อืม อืม อืม หนึ่งรอบ
อันนี้โอ้นี่นี่โอ้นี่นี่ นี่ด้วย ข้างบนเออ สองข้างเลยเออ แล้วก็อันนี้ อืมคู่นี้คู่นี้ได้แล้วนะโอเคแล้ว โอเคแล้วโอ้โห
พี่รู้แล้วตอนพี่ไปห้องน้ำนั่นแหละ
ตอนนี้ทาครึ่งหนึ่งแล้ว ต่อไปจะเป็นอีกครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูซิว่ามันแห้งหรือยัง อ้าวแม่
เปิดคลิปยัง
ก็กดไปช่ององค์ปู่
เบา
อืม
ตัวเลยนะ
ไป
มา มาสวัสดีช่องมันโอมด้วยกันแล้ว
อืมมาปุ๊
ช่องหนูยังไม่รู้จัก
อืมเอาช่องมันโอมอย่างเดียวไง
เอาพี่แอน
อ้าวทำไมแม่ค่อยเป็นอย่างนี้ล่ะ
อืม
โอ้ยผีบ้าเอ้ย
อืม
เนาะตัวนี้มันทำไมไม่เห็นหัวล่ะ
ช่างมันเถอะเขายังไงเขาก็
เพราะว่ามัน
ไม่ได้ดูนานหรอก ดูแป๊บเดียวเขาก็
เอา
อ่าหนึ่งสองสาม
ไปแล้ว สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมมันโอม Channel ครับผม
เอา
ครับผม
เอาพี่แอน
อืม
อ้าว
อะไร ฮะ อะไร
กลับด้านกลับด้านเลย
กลับได้เลย นี่แหละจะบอกว่าทำสองคนมันถึงได้
อืม
อีกคนหนึ่งดันอีกคนหนึ่งจับ
ตอนนี้ขนาดว่าดินดันตัวนี้ไว้แล้วนะ
เออมันต้องมีคนดันมี
มาเอากาวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาจังหวะที่เห็นเห็นแผ่นรอยกระเบื้องอ่ะจะได้ชัด
คนจับ อืม
เอากาวมา
ๆไอ้เอาเอาก่อนไอ้ เดี๋ยววางเหล็กตรงตำแหน่งรอยกระเบื้องพอดีนะ
อืม
นี่อ่ะมันจะได้ชัวร์ๆนี่
เออ
อ่า
อ่ะแขนไป
เออ
ถูกนะ
เห็นไหม
อืม
เห็นไหมเอากาวมา
อ่ะแผนกกาวอ่ะ
ระวังตัวหนังสือเด้ออนุมองเห็นตัวหนังสือ
อืม
ตัวหนังสือให้อยู่ข้างๆ นี่ให้มันประกบหากันแบบนี้ ตัวหนังสือ
อืม
อืม อย่าให้มองเห็นตัวหนังสือ อ่า นี่ ตัวหนังสือจะต้องมองไม่เห็น
อืม
อันนี้มองเห็นไหมตัวหนังสือมองเห็นไหม
อ๋อ อืม
อันนี้มองเห็นไหมตัวนี้ อ่า นี่ให้ประกบเข้ามา
อืม
อืม นะประกบเข้ามาให้เห็น ไม่ให้เห็น
อืม
ค่ะ
ไม่ให้เห็น
ครับ
อืม
เกือบดีๆ อืม โอเค เริ่มทากาว โอ้แต่สลิงง่ายมากเลยนะขีดปื๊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 ดเอง มันจะไม่เปื้อนถึงมาถึงแกนข้างบนนะ ลงร่อง กลิ่นกาวก็แรงแรงเนาะ อือหือ ต้องใส่แมสสองชั้นนะมั้งเนี่ย ชั้นเดียวเอาไม่อยู่
คอยว่าใส่สามเลยไป
อืม
อืม อะไรไม่อุดจมูกไปไง
อืม
มันเข้าปาก
อืม นั่นแหละข้างบน ตรงนี้ด้วยร่องนี้ร่องนี้ ตรงบาร์โค้ดอ่ะ เออ นั่นแหละ ตรงมือแอนอ่ะ มือเนี้ย อืม
มันปุ๊บมันเลอะนี่ปุ๊บนี่
มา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 ลองไว้
เราต้องหาแผ่นมาอีกอันหนึ่ง
ไม่ไม่ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นแนวตั้ง เปลี่ยนแผ่นรองเนี้ยเป็นแนวตั้งข้างบน
เป็นงี้นะ เออ
อืม กดก็หากัน
อืม
ใช้ตัวเลือกที่น่าสนใจนอกจากวิธีนี้แล้วก็เป็นไซลิงนะนะดูดไซลิงขึ้นมาเนี่ยนะครับดูดกาวขึ้นมาแล้วแล้วก็หยอดปื๊ดตัวเลือกต่อไปก็เป็นปืนกาวเป็นปืนกาวมันต้องหลายๆวิธีนะฮะอันนี้มันเป็นวิธีบ้านๆดั้งเดิม original ที่มีมาแปดสิบปีแล้วนะครับอันนี้นะฮะ
เอาก็ยิงงี้เลยจึ๊บ
มาพลิกได้ไหม
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหแป๊บเดียว
นับหนึ่งถึงพันพลิกได้เลย
อืม
มันหายใจอยู่ตอนนี้
ยังพลิกไม่ได้พลิกตอนนี้ก็หลุดเลย
ดูดูแต่ละคน
กินกลางมันแรง
แรงจริงๆมันขึ้นจมูก
เอ๊ยยาชิไปไหน
ขึ้นนี้หนีแล้วตั้งแต่กินกาวแล้ว
เอาวัว
ไปเอาวัว
ไปเอาบัว
อืมแต่ย่าอยู่ไม่ได้แน่นอน
อืม
ย่าอยู่ไม่ได้กาวเละกลิ่นมันแรงมันขึ้นจมูกเลยนะ
อืมอืม
อันนั้นคืออันนั้นคือชิ้นหนึ่งแล้วเนาะ
ไง
อืม
อืม
เนี่ยโพสตรงนี้มันห่างอยู่เร็ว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 
ตรงไหน
บีบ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 
มันดีดออกมาเองเนี่ยเนี่ยมันดีดออกมาเองเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่เห็นไหมมันดีดออกมาเนี่ยถ้ามันไม่สนิทเนี่ยเห็นไหมมันจะดีดออกตัวเองเลยเนี่ยอืมนั่นแหละอย่างนั้นแหละพวกนั้นแหละมันจะดีดออกมาเองเลยถ้าไม่สนิทอ่ะอืมอืมอืม
ตรงไหนลองไหน ทำสมาธิหนึ่งนาที
หันออกสิไปนั่งดมทำไมล่ะ
ข้างหลังบอกโกรธกันหันหลังใส่กันเลย
อืม
มันเข้าตาด้วยนะไม่ใช่เข้าจมูกอย่างเดียวนะมันแสบตาด้วย ใครโทรมา
ไหน
ของค่อยนี่แหละ
กว่าจะเสร็จไปแต่ละอันมันก็นานนะเนาะ
อืม
ก็จะเสร็จแต่ละอัน
สวัสดีตอนบ่ายสองครับ
มันจะเอามือทาอย่างนี้เหรอ ถูไปถูมาถูมือก็ขาดนะ อย่างนี้เหรอ กลับท่าที่สอง กลับแล้วนะ ไหน
เอายาวปุ๊
กลับแบบไหน
เปลี่ยนไม้เลย เปลี่ยนไม้เสือตั้งแบบไม้ยาวเลย
อืม
เออยาวอย่างนี้ก็ได้
อืม
เออ
อืมแล้วก็
มันจะได้ไม่ไม่เลอะ
แล้วก็ย้ายเหล็ก
ถอย อืม อืม เออ
อืม
มันเป็นมันจะได้เลอะทั้งอย่างนี้ไป อ่ะครับ
ดันมาดันไม้มา มันถึงเหล็กนี้เหล็กขอบอยู่ข้างล่าง อีก
เอาเดี๋ยวไม่ดันไปนี่ขึ้นมาเลย
ไม่ขอบปูนอยู่ตรงนี้
อ๋อ
มันจะได้ดูง่าย
เอา
เออ อืมนั่นแหละ
อืม
ถ้าจะให้เดียขอบนี้ก็มาอยู่นี่เลยเอา
เออเอาเอา
เออเนี่ย เออนั่นแหละทุกอย่างมันเป๊ะอยู่ตรงขอบนี้แหละเอา
เอาครับ
ต่อไปกลับอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ไหม
ไม่อยู่
เฮ้ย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 
ไม่อยู่
ไม่อยู่อ่ะ
ไม่อยู่ปุ๊
ท่าน้อยไปเหรอ
น้อย
ตัวไหนไม่อยู่
เนี่ย
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ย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 เออเนี่ย
อืม
เนี่ยชิ้นสาม เบอร์สามเนี่ย ง่ายๆเลยคุณผู้ชม ท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเกิดไอเดียแบบไหนที่จะทำมันติดกันดีก็พิมพ์มาบอกได้นะครับผม
ตัวไหนอีก
นี่แหละก็ปล่อยให้มันแห้งก่อน มันแห้งง่ายเลย
โอ้ย ไปจะมา
ถึงก็ถอนหายใจ
เอฟ ซี เอ้ย กว่าจะได้แต่ละอัน เป็นจะเป็นวินหมดแล้ว เอฟ ซี มีไอเดียดีก็พิมพ์บอกหน่อยเด้อ หนึ่ง กาวแบบนี้ สอง ปืนกาว สามอะไร อะไรอีก
หลอดหลอดสลิง
หลอดสลิง เอา เอฟ ซี บอกมาเด้อ ตอนนี้เสือบอกว่า ไม่ไหวแล้ว
ช่วยชมให้กำลังใจสักห้านาทีและติดตามให้ด้วยเด้อ
อ่ะ โอ้ย